สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญเก่าเหรียญสะสมเหรียญโบราณนะคะ วันนี้พี่จอยพามาชมเหรียญโบราณนะคะ ที่พี่จอยเก็บสะสมไว้นะคะ เป็นเหรียญของรอห้านะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นอัดนะคะ เป็นอัดเป็นเสี้ยวอะไรประมาณนี้นะคะ พี่จอยก็อ่าไม่มีข้อมูลมากมายนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า อ่า ไม่ค่อยชัดเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสี้ยวนะคะ จะเป็นหนึ่งเสี้ยวนะคะ หนึ่งเสี้ยวเท่ากับกี่บาท พี่จอยก็ไม่รู้นะ เพราะว่าคลิปก่อนๆนั้นพี่จอยเคยลงครั้งหนึ่ง แต่พี่จอยมีข้อมูลแน่นนะคลิปเก่า เพื่อนๆอยากรู้ก็อ่าไปหาดูนะคะ ที่พี่จอยลงตรงตอนนั้นนะคะ ก็พอมีข้อมูลบ้างนะคะ อย่างเหรียญดำๆเล็กๆนี่ก็จะเป็นเหรียญสองสตังค์นะคะ อ่า สมัยปีพศ นานมากอะค่ะ สองพัน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อะไรประมาณนี้แหละนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้พี่จอยให้เพื่อนๆมาชมของเก่าๆแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีในระบบแล้ว แต่ว่ามีการซื้อขายกันของนักสะสมก็ มีราคาพอสมควรนะคะ อ่าเหรียญที่พี่จอยถือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเสี้ยวนะคะ เป็นเสี้ยวเป็นเหรียญทองแดงนะคะ เป็นทองแดง จะแบบนี้เลยนะคะ ของอ่าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ รัชกาลที่ห้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครมีก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ใครมีข้อมูลอะไรดีๆนะคะ อ่า เมื่อแรกๆที่พี่จอยทำคลิปมาก่อนนะคะ นานแล้วนะคะ พี่จอยเคยทำครั้งหนึ่ง พี่จอยมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้พี่จอยก็ลืมๆแล้ว พี่จอยก็อ่ามีความขี้เกียจค้นหานะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้ก็เอามารื้อฟื้นให้เพื่อนๆได้รับชมของเก่าๆ เหรียญเก่าๆ เหรียญโบราณกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะ วันนี้ก็เลยเอ่อเอามาให้ เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามคือสวยงามแบบฉบับโบราณโบราณนะคะ เป็นเหรียญเก่าแก่ เป็นเหรียญมรดกตกทอดนะคะ ที่พี่จอยได้มานะคะ พี่จอยก็เก็บไว้จริงๆแล้วมีอ่าสตังรูด้วยนะคะ มีหลายอย่าง มีหลายอย่างก็รื้อฟื้นนะคะ ทยอยลงไปอีก เป็นอย่างๆไปเนาะ ตอนนี้ก็เข้าโหมดของเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วก็กดติดตามพี่จอย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่าเหรียญแก่แบบประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชม จะไม่มีข้อมูลและรายละเอียดอะไรมากมายนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า